สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว ผงน้ำชงนะคะ ผงน้ำชงผลไม้วันนี้เราจะมาชงออเรนจิหรือว่าน้ำน้ำส้มค่ะทุกคนนี่ค่ะน้ำส้ม
ส้ม
เรามาเริ่มชงกันเลยโอเค
ฮึบฮึบ
ก่อนอื่นเราตัดกันก่อนนะคะทุกคน เทผงลงไปนี่ค่ะทุกคนว้าว ทุกคนเห็นไหม
สีส้มๆ
จะออกสีส้มนิดหน่อยนะคะทุกคนดูฝั่งนี้ เทให้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ วันนี้เราจะใส่เป็นโซดานะคะ ทุกคนเราอยากได้ความ
แต่
ซูซ่าสักหน่อย ใส่โซดาลงไป ว้าว
จากนั้นก็
โซดาเราไม่ค่อยซ่าเลย สุดๆ อือหือหอมมาก หอมส้มจังเลย นี่ค่ะทุกคน คนให้ละลายนะคะทุกคน มันละลายเร็วมากเลยนะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะทุกคน อือหอมเหมือนน้ำส้มไม่นี่เลยนะลูก
น้ำแข็งเอาไว้นานเกินไปเป็นอะไร
ใส่น้ำแข็งลงไป ว้าว
กระเด็นเลย
เบาๆก็ได้แม่เจ้า นี่ ว้าว ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศหนาวมากนะทุกคน ตอนนี้น่าจะประมาณน่าจะลบหนึ่งองศา แต่เราอยากให้ทุกคนเห็นผงน้ำชงของเราว่าเป็นยังไง มันต้องกินเย็นมันค่อยจะอร่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้เราก็มา แล้วก็ชิมกันเลย อันนี้วันนี้เรารีวิวรสส้มนะคะ
อืม อืม มันไม่ได้เกี่ยวกับซ่าไม่ซ่าแต่มัน ไม่ใส่โซดาอันนี้ไม่น่าจะใส่ เขาไม่ได้ใส่โซดา
อันนี้ก็น้ำส้มนะ น้ำส้มแบบ
น้ำส้ม
น้ำส้มแบบ
ขันไม่คันจะคันก็ไม่คัน
อ่าถ้าจะเป็นอยู่ไทยก็จะขวดละห้าบาทที่ไทยอะทุกคน
น้ำส้ม
แต่อยู่นี่เขาจะไม่ทำหวานมากนะทุกคนเขาทำหวานนิดหน่อย
ส้มธรรมดา เขาไม่ได้ใส่โซดา
อืม อร่อย สิบคะแนนให้กี่คะแนน
สิบคะแนนให้ ให้แปด
โอเค อันนี้ก็โอเคนะ
โอเค
แต่แม่ชอบน้ำเขียวมากกว่า ตะกี้น้ำเขียวอร่อยกว่า แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะทุกคน
ก็มันโซดา โซดาโซดา
นี่ค่ะซองนึงก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบ บาทนะคะทุกคน
สตรอเบอรี่อะไร
ยี่สิบถึงสามสิบ เยน เราก็สั่งซื้อมาจาก
เขา เขาไม่ได้ใส่โซดา
Amazon นะคะทุกคน มันมีหลายรสมาก มีทั้งสตรอเบอรี่ มีองุ่น มีเมลอน มีผลไม้เยอะแยะมากมายนี่ค่ะ
สับปะรดด้วยสับปะรด
สับปะรดก็มี เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะรีวิวให้ดูนะคะทุกคน
แต่ ผลไม้
แต่วันนี้อากาศเย็นมากพอแล้วค่ะวันนี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย